สวัสดีน้องๆคุณเนาะซึ่งวันนี้พี่จะสอนวิธีการรีวิวเนาะซึ่งจะรีวิวกับพี่ลงเกมเนาะผู้ติดตามพี่40แล้วแต่ตอนนี้พี่จะมาทำเลย ไปรับชม เริ่มเลย น่าจะดูเลย โห ดูโซน่าเทอร์ซันดิ ไททันโคเรโอแมนสู้ไม่ไหวเลย โอ้โห โอ้โดดเลย เดี๋ยว โอ้ ดาบนี่เอง ไม่มีโซน่า เป็น ดูเลย โอ้ยทำไมเลย โอ้มันบินมาเลย โอ้ มันบินมันจะเข้าเป็นของโซน่าเลย ใคร โอ้ยตัวนี้ไง คือพวกใคร โอ้โหมันจะเลย โอ้ยเดี๋ยวนี้ให้กับผู้หญิงดู โอเค เสียงที่เหมือนโซ่ เลย มันก็ไม่ได้เป็นเรื่องเลย หัวจ้องเลย โอ้โหดูดิ เหมือนต้นฉบับของนะครับดูดิ โคตรเหมือน โหโคตรเหมือนเลย โคตรเหมือน ดูเลย ส่วนมากมันต้องเป็นตัวดีนะครับ ใช้ตัวแล้ว โอ้โห ได้ยังไง อื้อหือ กลับมาเดิมแล้ว โอ้โห ดูตัวดิ ตัวตายแน่เลย จบเรียบร้อยแล้ว เป็นไงบ้าง อยากให้พี่ทำคลิปต่อไหม ใครอยากให้พี่ทำคลิปต่อ ฝากคอมเมนต์ด้วยเลย